สวัสดีครับ ผม ปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ คลิปนี้เราจะมาเปิดกล่องเนาะเป็นคลิปเปิดกล่องฮะเราได้รับกล่องพัสดุซึ่งภายในบรรจุเหรียญ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญนี้กล่องนี้มาจากอ่ารู้สึกว่าจะเป็นจังหวัดปทุมธานีเนาะก็ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจังหวัดปทุมธานีมีเหรียญอะไรเข้ามาหาปอปาบ้างเนาะอ่ะก็ดูกันว่าเป็นเป็นเหรียญที่ปอปารับซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันฮะอ่ะวันนี้กล่องนี้ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะฮะที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้อ่ะ นี่อ่ะเราเปิดออกแล้วท่านผู้ชมนี่ฮะเหรียญ รู้สึกว่า จะหนักอยู่พอสมควรภาวนาให้เป็นเหรียญเด็ดเนาะ <laughs> ภาวนาให้เป็นเหรียญเด็ดๆ อ่ะเดี๋ยวเปิดดูซิ นี่ฮะท่านผู้ชมนะเป็นเหรียญที่ ผู้ติดตามช่องของปอปานั้น ส่งมาแบ่งปันให้กับช่องของปอปาเนาะ เรามาเทดูซิเปิดดูซิว่าเป็นเหรียญอะไรกันบ้าง อ่า เดี๋ยวเราแกะก่อนเลยฮะแกะก่อนท่านผู้ชมเนาะอ่าดูซิว่าเป็นเหรียญอะไร เป็นเหรียญอะไร ใครที่ต้องการหาเหรียญขายก็ลองลองดูนะศึกษาดูเวลาเปิดปอปาเปิดกล่องเนี่ยนะเปิดกล่อง ทำคลิปเปิดกล่องแล้วเรามาดูกันว่ามีเหรียญอะไรที่ปอปารับซื้อจะได้รู้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหลักไหมไม่หลักไหม อะไรประมาณนั้นนะฮะท่านผู้ชมเนาะก็อ่ะ อันนี้อะไรเอ่ยเหรียญสองบาทที่ดูตรงนี้ก่อนเลยเนาะอ่ะก็วันนี้ไม่หลายรายการนะท่านผู้ชมเนาะไม่หลายรายการ ตรงนี้เป็นเหรียญสองบาท ที่ระลึกท่านผู้ชมนะเหรียญสองบาทที่ระลึก ก็ที่จริงเหรียญสองบาทที่ระลึกเนี่ย ยังไม่มีเหรียญเด็ดเนาะท่านผู้ชมเนาะไม่มีเหรียญเด็ดเกินหน้าเหรียญกันสักเท่าไหร่ก็ยังอยู่เดิมๆอยู่นะฮะเนาะ เดี๋ยวยังไงมีเวลาปอปาจะ ช่วยทำคลิปรับซื้อในราคาที่สูงกว่าเหรียญวาระย่อยๆนะจะมีอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด วาระเนี่ยท่านผู้ชมนะก็อาจจะสูงไม่มากแต่ก็จะได้ร่วมสนุกกันนะเดี๋ยวปอปาจะทำคลิป มีอยู่ประมาณ หกเจ็ด วาระฮะที่ราคาจะสูงกว่าเหรียญย่อยๆอ่ะอันนี้ปอปารับซื้อนะฮะก็ขอสภาพแบบนี้ท่านผู้ชมนะขอสภาพแบบนี้บ้างนะอ่ะ แล้วก็อันนี้ก่อนใช่ไหมอันนี้คืออะไรเอ่ย
จะมีสามรอบอยู่ในนั้นด้วย
หรอ ท่านผู้ชมฮะอ่ะ
มีสามรอบมี
เหรียญอ่าจะเป็นเหรียญครุฑใช่ไหม
ค่ะ
เหรียญครุฑเหรียญสามรอบเหรออ่ะเนี่ยอ่าได้มาเหรียญหนึ่งฮะเหรียญที่มีราคาสูงกว่าวาระย่อยๆฮะสำหรับเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกก็คือเหรียญหนึ่งบาทสามรอบรัชกาลที่เก้าเนาะอันนี้เป็นวาระย่อยเนี่ยปอปาก็ยังรับซื้ออยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะก็ยังไม่ได้รับซื้อเหรียญราคาสูงราคาแพงเหรียญตัวอย่างอะไรกันก็ยังดำเนินการอยู่กับเหรียญแบบนี้อยู่เอาไว้รอเวลาแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมฮะเนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญครูดก็มีไม่กี่เหรียญนะใครมีอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อส่งมานะฮะท่านผู้ชมนะเนี่ยเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑอย่างเงี้ยนะอ่ะ วันนี้ภาพน่าจะรู้สึกจะเบลอๆชอบ ยังไงเอ่ยอ่ะดูไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะพอดูออกอยู่เนาะเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหรียญติดมานะฮะเป็นเหรียญติดมาอืม สำหรับเหรียญหนึ่งบาท ตราแผ่นดินนะแล้วก็อ่าหนึ่งบาทโค้ดอ่าหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าประมาณนั้นนะฮะอ่า
อันนี้เป็น สิบบาทนิกเกิล
อันนี้สิบหรือยี่สิบครับ
เออยี่สิบ
อันนี้คือเหรียญยี่สิบบาทนิกเกิลท่านผู้ชมฮะ
ยี่สิบนิกเกิลค่ะ
ก็มีอยู่หลายวาระพอสมควรที่ปะปาทำคลิปออกไปเนาะบางคนก็อาจจะเข้าไปดูแล้วก็จดแล้วก็จะจำไว้จำได้เนาะใครพบเจอเหรียญนี่วาระที่ปะปาทำไว้ก็สูงสูงกว่าวาระย่อยๆฮะอย่างนี้ก็รับซื้อกันที่จริงราคายังไม่สูงฮะถ้าไม่มีวาระเด็ดๆใช่ไหมท่านผู้ชมฮะเนาะอันนั้นปะปาก็ทำไว้ให้เราอยู่ประมาณสักสิบวาระนี่แหละนะเดี๋ยวว่างๆปะปาจะมาทำคลิปซ้ำให้ดูใหม่เนาะจะได้กันลืมท่านผู้ชมฮะอ่ะเนี่ยเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกนะใครมีนะสามารถติดต่อส่งมานะฮะ ตอนนี้ใครมีติดต่อส่งมาได้เลยสำหรับเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกอ่ะ แล้วก็
ยี่สิบบาทระลึก
อันนี้ก็เป็นสิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะอ่ะเนี่ยสิบบาทที่ระลึกเป็นวาระย่อยๆนะท่านผู้ชมเนี่ยก็ประมาณเนี่ยนะเนี่ยอ่ะยังพบเจอกันได้ง่ายฮะแปลว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมา
วาระย่อยค่ะ
เป็นวาระที่ผลิตออกมาเยอะไงท่านผู้ชมนะเนี่ยปอปาก็ทำไว้ถึงสิบอันดับด้วยกันนะสิบวาระนี่ปอปารับซื้อราคาสูงวาระกว่าวาระย่อยๆเนาะอ่ะ อันนี้เป็นเหรียญห้าบาทที่ลึกใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอันนี้ห้าบาทที่ลึกวันนี้ภาพไม่คมท่านผู้ชมไม่รู้อ่าแล้วนี่อะไรเอ่ยฮะ
อันนั้นเป็น
ปี
ปี หงปีสามศูนย์ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเนี่ยเป็นห้าบาทเลยของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเนาะอันนี้ก็ราคาไม่สูงฮะนะ ยอดจำนวนการผลิตเยอะเยอะมากฮะเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะเนี่ยเนาะราคาก็จะไม่สูงทั้งซื้อเข้าแล้วก็ขายออกท่านผู้ชมเพราะว่าใครๆก็มีนึกออกไหมฮะใครๆก็มี ประมาณนั้นแล้วต่อมาก็เป็นเหรียญเนี่ยท่านผู้ชมใครมีแบบนี้นะฮะ เนี่ย สภาพแบบนี้ท่านผู้ชมฮะสังเกตดูนะฮะ เหรียญอ่าถือว่าเป็นสภาพที่ใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยสภาพที่ใช้ได้เลย มีวาระเด็ดไหม เนี่ย
อืม
แบบเนี้ยปะปารับซื้อนะสิบบาทสองสี่ที่ระลึกฮะทั้งหมดก็หกสิบเอ็ดวาระนะฮะผลิตออกมาหกสิบเอ็ดแบบหกสิบเอ็ดวาระก็มีวาระเด็ดๆบ้างช่วงนี้ก็จะ drop ๆไปหน่อยเพราะปาไม่ปาปาไม่มีเวลากลับมาทำคลิปซ้ำ ก็เลยแต่ก็ยังมีผู้ติดตามเนี่ยก็ยังยังรู้รู้แล้วก็ส่งมามีมีเด็ดๆกี่เหรียญฮะ
รู้สึกว่าจะเห็นเหรียญหนึ่งนะคะเหรียญนี้แค่นั้นนะคะ
ใช่ไหมอ่ะเหรียญนี้ใช่ไหมอันนี้ท่านผู้ชมฮะปอปาก็ยังไม่ได้บอก เอฟ ซี นะว่าเหรียญเนี้ย ก็คือได้รับเข้ามาเยอะตลอดละเดี๋ยวอ่าโอเคอ่ะอันนี้ก็รับรับเดิมๆอยู่ใช่ไหม
อันนี้มีของ
อ่ะ อ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะ
ค้างไว้สาม
อ่าอันนี้เป็นเหรียญของ
กล่องนี้มันค้างไว้สามสี่วันแล้วค่ะ
พระพี่นางเธอเนาะเหรียญนี้เนาะเนี่ยนะเป็นวาระที่สูงกว่าวาระย่อยๆด้านล่างนะท่านผู้ชมนะเนี่ยสูงกว่าวาระประมาณนี้นะก็ลองไปศึกษาดูนะต้องไปศึกษาดูในคลิปด้วยเนาะว่าปอปารับซื้อเหรียญอันนี้เหรียญชนิดนั้นแบบไหนราคาสูงวาระไหนอะไรประมาณนั้นก็ลองไปติดตามดูเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้มีประมาณแบบนี้ท่านผู้ชมเนาะปอปามาเปิดกล่องรับเหรียญ จาก เอฟ ซี จังหวัดปทุมธานีส่งมาแบ่งปันในช่องของปอปาก็ประมาณนี้นะฮะเนาะใครที่มีเหรียญก็สุดท้ายก็ไปไปอ่าส่งรูปเหรียญไปพูดคุยกับน้องแอดมินดูเนาะว่า ราคาเหรียญเป็นยังไงแบบนี้ชนิดนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้ก็อ่ะโอเคจบแล้วเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ